โอ้ยนั่งรถมาเมีย
แม่ตามหาอยู่ แม่บอกว่าหนูอยู่
นี่
ตุ๊กตานี้แม่อยู่ไหน
กินขนมอยู่ครับผม ว่าท่านฮอด พากินข้าว แค่ว่าสั่งปลารถเพิ่นไว้ครับผมมาเอาปลา เรียบร้อยแล้ว
หนูขนม
เดี๋ยวพาไปเมืองป่าพี่น้อง ที่นี่เศร้ามีแห้งอยู่ อุ้ยปลาขาวพี่น้อง ปลาขาวปลาขาว เอาไปทอดกรอบๆเนาะพี่น้องเนาะ ทอดกรอบๆกินกับตำบักหุ่งกินกับแจ่วนี่โอ้ยสุดยอดครับผมหรือเอาไป ทอดแล้วไปตำแจ่วนะพี่น้องเนาะตำใส่บักม่วง ตำใส่บักม่วงครับผมแซ่บเด้ ตำแจ่วแบบ ผู้เฒ่าตำเนี่ย ตำแจ่วปลาย่างเนี่ยพี่น้อง ปลาขาว ส่วนนี้ปลารดครับผม ปลารดหน้าน้ำ ก็สิได้ประมาณ ใส่บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง มันก็ นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็ บ่ค่อยอันนั้นบ่ค่อยได้หลาย นี่ซ้ำนี่พอดีทอดพี่น้อง ซ้ำนี่ พอดีทอด โอ้ยโลนึงได้หลายเด้อพี่น้อง โลหนึ่ง พี่น้องท่านใดสนใจอยากได้ปลารดมื้อนี้ตาหน่อยสั่งจะปลารดเพิ่นครับผม สั่งจะปลารดเพิ่น มาเอาปลารด ควักใส่ออกแล้วนะควักขี้ออกแล้วครับผม ผู้ใดสนใจอยากได้ แค่ว่า กิโลกรัมละ650เนาะพี่น้อง ได้หลายครับผม ผู้ใดสนใจอยากได้ ไปให้ผู้เฒ่ากิน ทอดกินกับข้าวผู้เฒ่ามากๆครับพี่น้อง เฒ่าพ่อเฒ่าแม่มักหลายครับผม ปลามันๆครับผมปลารดนี่มันกินกับข้าวกินกับข้าวเหนียวเนาะ ผู้เฒ่าปั้นกินข้าวจั่งซี้เว้ย แซ่บครับ ท่านใดสนใจอยากได้ปลารดไปฝาก เฒ่าพ่อเฒ่าแม่ก็ ติดต่อ คอมเมนต์แรกใต้คลิป เดี๋ยวตาหน่อยสิขึ้นไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ปลาหลดสวยๆ อยากได้ไปรับประทานกับข้าวทอดหอมๆ ข้าวหมดติบนั่นนะครับผม นี่ ข้าวหมดติบครับผม อ่ะ ไปก่อนพี่น้อง ฝากอุดหนุนนำเด้อครับ สวัสดีครับ